Good morning everyone ทุกคนตอนนี้เวลา 9:30นะคะ บรรยากาศแดดสดชื่นมากค่ะ เมื่อวานมีฝนตกค่ะทุกคน เมื่อวานนี้นะฝนตกก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นไปหลายนะคะทุกคน เพราะว่า งวดก่อนๆนะฝน
Jag säger
<laughs> มันก็ใหญ่ นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ตกน่ะ ดินก็บ่เปียกย้อนนะคะ แต่เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดให้ดินเปียก เดี๋ยวข่อยก็จะ ทำความสะอาดแปลงผักนิดนึงแล้วก็มา ปรับปรุงแปลงดอกไม้ข่อย ทุกคน ต้นลาเวนเดอร์ อันนี้ที่เป็นสีขาวๆนี่หอมหอมด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่เราไปค้นหา ตอนแรกเราเถียงกันกับข่อยว่าบ่แม่นต้นลาเวนเดอร์บัดนี้เราเลยไปหา <coughs> เบิ่งพันธุ์น่ะลาเวนเดอร์มันมีหลายพันธุ์นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสีขาวว่าซั่น ข่อยว่าอยู่เมื่อนั้นเถียงกันกับข่อยอย่างดี ว่าข่อยน่ะถูกคนขายต้มว่าซั่นบัดนี้แล้วว่ามันมีหลายพันธุ์ซั่นค่ะ นั่นแหละ หอมหอมบัดนี้เซียนม่วงก็กำลังออกดอกนะคะ ทุกคนนี่ก็คือดอกสีม่วงนะคะ ต้นนี้น่ะมันเฒ่าแล้วล่ะค่ะเนี่ย นี่แหละ มันโดนหลายปีแล้วค่ะแต่ก่อนข่อยก็เอาใส่ กระถางไว้นะคะแล้วที่นี่พอข่อยเอา อันนี้มาไว้นี่ข่อยก็เลยย้ายมานะคะ มันก็จะเป็นพันธุ์น้อยๆพันธุ์ดอกบ่ใหญ่นะคะ ทุกคนแต่ว่าหอมหอม ลาเวนเดอร์น่ะหอมอีหลีนะคะ ดอกกุหลาบข่อยหน้าบ้านก็หอมค่ะทุกคน ไปค่ะเราไปเบิ่งแปลงผักก่อน เดี๋ยวไป ยง ต้นมะพริกจักหน่อยก่อนข่อยบ่ได้ มาดูแล แปลงผักโดนแล้วค่ะทุกคนมีแต่มาย่างสวด ซ้ายไปซ้ายมาซื่อๆ เบิ่งค่ะ หกอึ่งตึง ทุกคนตอนนี้ข่อยก็เสียหญ้าบักพริก แล้วนะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ ต้นนะ อิหยังก็เบอร์โน่นี่แหม่ภาษาไทยคืออันนี้หยังก็ ถั่วลันเตานะคะทุกคน มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อน <laughs> เฮ็ดหลายบ่ได้นะคะมันเมื่อย ทุกคนเบิ่งอ่ะ แครอทข่อยก็เกิด เป็นแถวแล้วนะคะทุกคนบางนี้ก็ ดูสวยงามพอสมควรนะคะคงจะได้กินอยู่ แต่ตรงนั้นมองนี้นะบ่สวยงามปานใดค่ะ นั่นแหละ ถ่ายจากมุมนี้ ไป กองฟืนพ่อใหญ่ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตบ้านนอกชนบทในเมืองนอก ทวีปยุโรปนะคะ แต่ก่อนไผสิคิดว่าทวีปยุโรปนะก็สิมีบ้านนอกแบบนี้ <laughs> พอมาอยู่แล้วนะก็เป็นบ้านนอกบ้านนอกนะคะทุกคน บ้านนอกชนบท นี่นะคะทุกคนคอยเฮ็ดคอยทำไปเดี๋ยวมันก็งามเองนะคะเพราะว่าถั่วลันเตานะ สามารถเก็บกินถึงเดือน อย่างก็ตุลานะคะเดือน October เลยนะคะทุกคนนั่นแหละ พอค่ะเฮาพักจิบกาแฟพ่อใหญ่แล้วต้มกาแฟไว้ถ่าแล้ว <coughs> เก็บอุปกรณ์ก่อน โอ้ยดอกไม้ก็ หอมค่ะทุกคนหอมดอกกุหลาบ
Ja.
มาค่ะทุกคนบัดนี้เรามาจิบกาแฟกันนะคะ
You coffee.
โอเคค่ะเนี่ย
สวัสดีครับ FC. Sit down and take coffee now.
โอเค ค่ะเรามาจิบกาแฟกันนะคะ
Today gonna be varm.
Ja, ja, jättevarm now.
Mm. Ja, klockan var 10. Nu. Jag ska hugga lite ved.
โอเค มาค่ะบัดนี้มา ทำความสะอาดแปลงดอกไม้ <laughs> เฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยข่อยคิดว่า เดี๋ยวมันก็คงจะสวยงามไปเองล่ะค่ะ ตอนนี้นะมันก็มุนอุ้ยปุ้ยหกอยู่นะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าข่อยก็
And maybe you can cut the grass.
วางแผนผิดนะคะ เพราะว่าเอาเมล็ดดอกไม้มาหว่านช่วงที่พายุ ลมพัดแฮงแล้ว หญ้ามันก็เกิดคลุมดอกไม้ไปเบิดแล้วดอกไม้เมล็ดดอกไม้มันก็บ่เกิดนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยว ปีหน้าก็ทุกคนถ้าเบิ่งปีหน้าใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดจักหน่อยก่อนนะคะทุกคน
I see some small. This one you can take away because this is samma som trädet. Det är samma som trädet. Samma den också. Samma som trädet.
อ๋อ
Ja. Take away this. This is the tree. Samma som den. Det är också bra.
Yeah. Maybe you can see hair also.
<clears throat>
We see.
I think I'm gonna move Volvo here.
Okay. Maybe hair.
Eller? Nej,
Yeah.
not in the grass. Or maybe there. I don't know.
You can cut this, honey. You can cut
Ja, men nu ska jag flytta bilen, tänkte jag. Bara
You can stand doing hair.
en liten stund här. I move it up there kanske.
Okay.
<clears throat> Because I want to take in this one.
อืม
I waiting for the relay till the car. <clears throat> Vill ha med snurran nu?
นะ Can you spot อ่ะ
Jag have där inne, där inne.
โอเค
Blå och gul. See if I can move, maybe not. Because I don't start.
ทุกคนตอนนี้ข่อยทำความสะอาดสวนหย่อมดอกไม้ข่อยได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวข่อยจะโชว์ทุกคนเบิ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคนข่อยย้ายดอกไม้นะคะ เพราะว่าอยากเอามาให้มันเป็นแนวเดียวกันนะคะ ทุกคนนั่นแหละ เบิ่งดูค่ะ ดอกอันนี้แหมงามคักงามแน่เฮ้ยสิอ่อน เบิ่งค่ะ ตอนนี้ข่อยก็ขยายต้นลาเวนเดอร์แล้วนะคะ เบิ่งค่ะ นี่แหละต้นน้อยๆน้อยๆข่อยก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกจักเดือนหนึ่งนะคะ ว่าต้นลาเวนเดอร์ข่อยน่ะจะใหญ่บ่แต่ว่าลาเวนเดอร์อันเก่านี่หอมหอมค่ะทุกคน หอมคักหอมแน่ขนาดดอกน้อยๆนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้แดดก็บดแล้วนะคะ คือฟ้าเป็นครึมๆคือฝนจะตกนี่แหละค่ะ มื้อนี้ข่อยจะเฮ็ดชงชาดอกกุหลาบนะคะ เพราะว่ามี FC บอกว่าเอามาตากแห้งแล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำชานะคะ หอมหอมค่ะทุกคนขนาดแห้งแล้วยังหอมนะคะ แต่ว่าข่อยจะให้ชมดอกไม้อีกก่อนนะคะ ดอกไม้หม่องนี้ก็สวยงามนะคะ ทุกคนมีหลากสีนะคะข่อยก็เลยสะออน <laughs> เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูมีทั้งสีแดง สีชมพู สีม่วงอ่อน สีขาว สีโอรส สีผสมนะคะ ทุกคน นี่แหละข่อยเลยสะออนว่ามันคือมีหลากสีแท้นะคะ งามคักไปค่ะทุกคนเฮาขึ้นข้างบนเฮาไปจิบน้ำชาดอกกุหลาบกันนะคะ ตอนนี้แบตข่อยก็จะหมดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาจังค่อยคุยกันใหม่นะคะ เดี๋ยวข่อยไปชาร์จแบตก่อนค่ะ ทุกคนนี่ค่ะที่กลีบกุหลาบที่เอาตากแห้งนะคะ ยังหอมอยู่ค่ะทุกคนข่อยก็จะเอาไปไว้ถึงห้องนอนให้มันหอมมี กลิ่นหอมนะคะ
You can put in
Yeah, I mean
badrummet.
Ja,
And it smell.
Jag vet.
If you take one rose and lägga i lådan, soplådan.
Ja.
Okay.
หอมอีหลีค่ะทุกคนหอมหอม ชาดอก กุหลาบนะคะ โอ้ยหอมสุดๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะอันนี้ โอ้ย ก็จะเอามาตากแห้งเฮ็ดแห้งแล้ว ก็จะเอาใส่ในอันนี้นะคะแล้วก็ไปไว้ห้องนอนนะคะแล้วก็ไว้ห้องน้ำ เพราะว่ามันหอมคัก ทุกคนหอมคักอีหลี ทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกที่ข่อย เฮ็ดชาดอกกุหลาบนะคะวันนี้ข่อยก็จะดื่มชากุหลาบทุกมื้อเลยค่ะทุกคน ข่อยชอบกลิ่นหอมมากเลยค่ะ